ใส่อะไรนะพี่นะ
สวัสดีครับ
อันนี้
วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูแปลงของพี่เจริญนะครับ
เริ่มต้นฉีด ปุ๋ยเขียวครับ
ที่ใช้ปุ๋ย TPI ในการย่อยสลายตอฟาง
ปุ๋ยเขียวไปสองรอบตอ
แล้วก็ใช้ตัวเพชรพัดเพื่อแก้ปัญหาเรื่องดินเค็มและค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดินนะครับ
นเก็บเกี่ยวชุดที่แล้วแล้วก็ฉีด ไปครั้งหนึ่ง หลังจากนั้น 7วันปั่นกบแล้วฉีดอีกครั้งหนึ่งครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่เจริญมีสูตรวิธีการใช้ยังไงนะครับผม
อืมคือเมื่อก่อนเนี่ยก่อนฉีดเนี่ยมันจะเป็นไงนะไอตัวฟางมันย่อยสลายมัน
ฉีด ฟางก่อนฉีดตอนแรกมันก็ตอนเกี่ยวมันก็จะมีแต่ฟางอะเนาะ พอฉีดเข้าไปแล้ว ก็รู้สึกว่าฟางมันเปื่อย เปื่อยแล้วคราวนี้มันไม่เกิดเชื้อราที่ฟางที่มันอยู่ในดินนะที่มันอยู่ใต้ดินเนี่ย
ครับ
เวลาที่เราเอามือล้วงขึ้นมามันไม่เป็นเชื้อราดำๆอะมันทำให้รากข้าวเดินได้ดี
มันเหม็นไหมฟาง
ฟางก่อนฉีดนี่มันเหม็นนะมันเน่า
อืม
เน่าแล้วก็เหม็น แต่ตอนนี้มันฟางมันไม่เน่าฮะฟางมัน
ไม่เกิดแก๊ส
รากข้าวครับ
ไม่มีกลิ่นเหม็น
ใช่ใช่
เพราะว่ามันย่อยสมบูรณ์ขึ้นเนาะ
ครับ รากข้าวก็
มันก็ไม่ แก๊สไม่มีไม่ไปรบกวนรากข้าว
ครับรากข้าวก็ไม่ดำ
ครับ
เพราะตอนที่ยังไม่ได้ใช้รากข้าวมันจะดำ
แปลงนี้ก็เป็นแปลงของพี่จำเริญนะครับ ใช้ตัวย่อยสลายตอฟาง แล้วก็ ใช้ตัวเพชรพัดหว่านในช่วงของการปั่นนะครับ แล้วก็ หว่านเพชรพัดก่อนที่จะทำการหว่านเมล็ดพันธุ์ นี่ก็กี่วันแล้วนะพี่นะแปลงนี้
อันนี้หว่านได้6 วันครับ
6 วัน
ครับ
ก็6 วันนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเตรียมใช้ตัวปุ๋ยม่วง ฉีดเพื่อ บำรุงทางใบนะครับ
จะลอง
ให้พี่จำเริญมาใช้
บำรุงทางใบ
พี่จำเริญก็เป็นลูกค้าทีบีไอมากี่ปีแล้วพี่
โอ้หลายปีแล้วครับ
หลายปีตั้งแต่เริ่มแรก
ครับตั้งแต่เริ่มแรก
มี10นะ 10 ปี
10ครับ
ครับผม
10อาจจะ10กว่าๆด้วย
ก็เดี๋ยวในอนาคตนะครับ ใครใช้บริการโดรนก็ได้ให้พี่จำเริญ ไปออกโดรนนะครับ ใครสนใจก็เผื่อใช้บริการในการฉีดพ่นทางใบนะครับ ใครที่อยู่เขตสูงเนินนะครับวงยางสามเทสอนะครับ ในอนาคตแวะมาใช้บริการได้ ขอบคุณครับ